รู้ไหมว่ามันเครื่องเท่าไหร่ เป็นแค่รปภเนื้อตัวก็สกปรกทีหลังจะหยิบอะไรอ่ะขอฉันก่อนนะ
ครับคุณวันผมขอโทษครับ
คุณวัน
แล้วมันทำไม เธอก็ล้างไปสิ เป็นแม่บ้าน หัดเจียมตัวซะบ้าง
หัวหน้าคนต้องบริหารด้วยใจ
มีของไหมครับคุณวัน
มีอยู่หลังรถนู่น ระวังหน่อยนะ
ได้ครับได้ อุ้ยคุณวันลืมโทรศัพท์ไว้หลังรถนี่ครับ
ฉันวางไว้เองแหละ
อ๋อครับ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ก็ผมจะหยิบโทรศัพท์ให้ไงครับคุณวัน
รู้ไหมว่ามันเครื่องเท่าไหร่ เป็นแค่รปภเนื้อตัวก็สกปรกทีหลังจะหยิบอะไรอ่ะขอฉันก่อนนะ
ครับคุณวันผมขอโทษครับ
น้ำหน้าอย่างเงี้ยชาตินี้ทั้งชาติก็คงมันได้แค่รปภ
ครับ ผมคงเป็นได้แค่รปภ
ยังจะมายืนบื้ออีก
และแล้วเอกสารพวกนี้นะครับ
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวฉันให้แม่บ้านมาเอา
ครับครับครับคุณวัน อ้าวสวัสดีครับผู้จัดการ
ไม่เป็นไรนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว จงทำดีต่อไป ถึงแม้จะไม่มีใครเห็น แต่ผู้จัดการก็เห็นนะ
ครับผู้จัดการขอบคุณมากเลยครับ
จำไว้ บริษัทเราขาดใครก็ขาดได้ แต่ขาดคนรักษาความปลอดภัยอ่ะ ไม่ได้นะ จงภูมิใจในอาชีพของตนเอง
ครับผู้จัดการกำลังใจผมมาเต็มเลยครับ
วันนี้จะมีกรรมการมาตรวจเยี่ยมสาขาเรา ยังไงก็ฝากดูแลด้วยนะ
ได้เลยครับผู้จัดการ
อืมทำไมเย็นเร็วจัง
คุณวัน
ทำไมขึ้นเสียงกับฉันเธอมีสิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีสิทธิ์ค่ะ แต่หนูล้างอยู่ คุณวันก็เห็น
แล้วมันทำไมเธอก็ล้างไปสิเป็นแม่บ้านหัดเจียมตัวซะบ้าง
ค่ะ คุณวัน ขอโทษค่ะ
ก็แค่นี้แหละรีบทำให้มันเสร็จ เดี๋ยวกรรมการมาเห็นจะเป็นเรื่องอีก
ค่ะ คุณวัน
ว่าไงวันสบายดีไหม
สวัสดีค่ะคุณวาหนูสบายดีค่ะทำไมมาไม่โทรมาบอกก่อนล่ะคะ
อ๋อพอดีฉันติดรถเพื่อนมาน่ะ
ค่ะค่ะคุณวา นี่แม่บ้าน ไปเอาน้ำมาให้คุณวาสิ
ค่ะ คุณวัน
เออไม่ต้อง เดี๋ยวฉันไปเอาเอง เธอไปทำความสะอาดต่อเถอะ
ค่ะ คุณออม
ก็เพราะแบบนี้ไง พวกนี้ถึงได้เคยตัว
สาขานี้ฉันว่าโอเคนะ แต่การบริหารจัดการฉันว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะคุณวา หลาย ๆ อย่างที่นี่ต้องการคนที่เด็ดขาดกว่านี้ค่ะ ถ้าคุณวาให้หนูเป็นผู้จัดการที่นี่ รับรองว่าต้องดีขึ้นแน่ ๆ ค่ะ
หมายความว่าเธออยากเป็นผู้จัดการ
แทนคุณออมค่ะ
น้ำค่ะคุณวา
ขอบใจจ้ะ
ค่ะ
เออคุณออม ฉันว่าสาขานี้ยังไม่เป็นระเบียบเท่าที่ควรนะ
เออ ขอโทษค่ะคุณวา ออมจะปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ
เป็นเพราะแม่บ้านรปภทำงานไม่เป็นมั้งคะคุณวา หรือว่าคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบไม่เด็ดขาดพอ
นั่นน่ะสิ ทำไมรปภกับแม่บ้านถึงไม่ได้เรื่องนะ
คุณวาคะ ถ้าจะโทษต้องโทษออมค่ะ ออมเป็นผู้จัดการที่นี่ รับผิดชอบที่นี่รปภกับแม่บ้าน เขาทำหน้าที่ของเขาเต็มที่แล้วค่ะ ออมขอรับผิดชอบเองค่ะ
ดี
แสดงว่าผู้จัดการรู้ตัวใช่ไหมคะ ว่าไม่เหมาะกับที่นี่
คุณวัน คุณบอกว่าคุณอยากจะเป็นผู้จัดการแทนคุณออมใช่ไหมคะ
ถ้าคุณวาเห็นดีด้วยวันก็พร้อมจะเป็นผู้จัดการค่ะ
ฝันไปเถอะ
ทำไมล่ะคะคุณวา
ทำไมนะเหรอ คนที่จะเป็นหัวหน้าคน เขาไม่ได้สักแต่จะใช้อำนาจ เขาต้องใช้นี่ หัวใจในการบริหาร
เป็นแค่รปภเนื้อตัวก็สกปรกทีหลังจะหยิบอะไรอ่ะ ขอฉันก่อนนะ
ครับคุณวันผมขอโทษครับ
น้ำหน้าอย่างเงี้ย ชาตินี้ทั้งชาติก็คงมันได้แค่รปภ
ครับ ผมคงเป็นได้แค่รปภ
ยังจะมายืนบื้ออีก
ไม่เป็นไรนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว จงทำดีต่อไป ถึงแม้จะไม่มีใครเห็น แต่ผู้จัดการก็เห็นนะ
ครับผู้จัดการ ขอบคุณมากเลยครับ
วันนี้จะมีกรรมการมาตรวจเยี่ยมสาขาเรา ยังไงก็ฝากดูแลด้วยนะ
ได้เลยครับผู้จัดการ
คุณวา งั้นแสดงว่า
ใช่ เธอเหมาะกับการเป็นผู้จัดการสาขานี้ต่อไป
แล้ววันล่ะคะ
เธอน่ะเหรอวัน
ค่ะ
ฉันจะให้เธอไปเป็นหัวหน้าแม่บ้าน ที่รีสอร์ทบ้านสวนเด็กยิ้ม
แต่ที่นั่นมีแต่คนสวนนี่คะ ไม่มีแม่บ้าน
ก็เธอไง เป็นทั้งแม่บ้านและหัวหน้าแม่บ้านในคนคนเดียวกัน
คุณวา
จะเอาไม่เอา ถ้าไม่เอาก็ออกไป
เออเอาก็ได้ค่ะ
จำไว้นะครับ เกิดเป็นหัวหน้าคนต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณ ไม่ถือว่าเราเป็นใหญ่ กดขี่เหยียดหยามผู้ที่มีตำแหน่งด้อยกว่า ซึ่งจริงๆแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่มีศักดิ์ศรีเป็นพนักงานเหมือนกัน ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ยิ่งให้ใจพวกเขา พวกเขาก็จะยิ่งให้ใจกลับมา
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
และยิ่งช่วยพัฒนา
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่ห่าง
บริษัทให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคง